ค่ะก็ขอบคุณหน่วยงานทุกๆหน่วยหน่วยงานค่ะที่เข้ามาช่วยเหลือในวันนี้ ก็รู้สึกดีใจค่ะ
วันนี้ได้รับอะไรมั่งครับ
ก็มีข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ไข่แล้วก็น้ำก็เงินสามพันบาทโอนเข้าบัญชีค่ะขอบคุณค่ะ